คนที่เปิดประเด็นก็คือพี่กบนะฮะ
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.พินันท์แกก็
อืม
สมัยก่อนนะถ้าจำแกได้แกจะโด่งดังมากเรื่องที่แกมาแฉเรื่องปลากระป๋องปลาซาดีนอะไรเงี้ยนะแกบอกว่าปลา
อา ใช่ๆหนูจำได้
ข้างในไม่ใช่ซาดีนแต่ทำไมต้องบอกว่าเป็นซาดีน นะแกก็จบเกษตรนี่แหละจบคณะประมงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในตำรามันก็เคยมีแต่ว่ามันนานแล้วที่ใช้ไซยาไนด์เนี่ย
อื
นะฮะก็เป็นทางเลือกสุดท้ายที่เขาไม่เลือกกันนะแล้วทีนี้ไซยาไนด์บทบาทในสังคมไทยตอนนี้มันเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
ม อืมๆ ใช่ๆๆคนฟังก็กลัว
นะฮะ ถ้าเอาไซยาไนด์มาฆ่าปลาหมอคางดำก็คงต้องมี
ค่ะ
อะไรอ่ะมีทนายพัฒน์ไหมมาเป็นประธานเปิดมีคุณแอมอะไรเงี้ยเป็นที่ปรึกษาเลยไหม
เนี่ยก็แบบเนี้ยก็แบบนี้
เนี่ยเราอะ
<laughs> เดี๋ยวก็มีภาพหลุดอีก
เราอะเป็นแบบเนี้ย
ก็แบบเนี้ย
กำลังจะเข้าวิชาการแล้วเชียว
คือไซยาไนด์กลไกมันเนี่ยมันได้ในทางวิทยาศาสตร์แต่ตอนนี้มันเป็นสารผิดกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
เขาควบคุม นะกลไกไซยาไนด์คือมันไปจับเหล็กในเลือดเราอะนะครับ
อ
ครับ
ไซยาไนด์มันจะแตกตัวแล้วให้ประจุลบเต็มมันชื่อเต็มมันคือโพแทสเซียมไซยาไนด์มันละลายได้ดีในน้ำ
า ค่ะ อืม
นะฮะพอแตกตัวเป็นประจุลบปุ๊บประจุลบก็วิ่งไปจับเหล็กในเลือดเลือดก็ไม่สามารถรับออกซิเจนได้เพราะนั้นเวลาปลาว่ายน้ำมันก็จะเอาน้ำผ่านเหงือกเพื่อเอาออกซิเจนเข้ามาเลี้ยงร่างกายแต่พอ
ค่ะ อืม อ๋อ
เลือดแดงของปลามันจับกับออกซิเจนไม่ได้ปลาก็ตาย นะครับแล้วทีนี้ไซยาไนด์ก็ยังไม่สลายตัวมันก็ยังอยู่ในตัวปลานั่นแหละครับแล้วก็ยังอยู่ในน้ำด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วไซยาไนด์เนี่ยถ้าคนเรากินเข้าไปนะฮะ เช่นน้ำหนัก70กิโลกรัมเนี่ยเช่น70มิลลิกรัมเนี่ยก็เสียชีวิตได้ภายในระยะเวลาสั้นประมาณ3นาทีนะไม่เกินนั้นนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมันซึมผ่านผิวหนังได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารอันตรายมากๆเนี่ยมาใช้ในการ
โอ้
โอ้โฮ
ฆ่าปลาหมอคางดำเป็นวิธีสุดท้ายอ่ะของคนสิ้นคิด
อุ้ย
นะฮะคือไม่รู้จะคิดมุกไหนแล้วอ่ะ
ประโยคสุดท้ายก็แรง <laughs> เขาว่าสิ้นคิดนี่อื้อหือสะอึกเลยผม
อืม
คือเราเป็นนักวิชาการเราต้องมีทางออกที่มันโอเคมากกว่านี้
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้แนวทางนะเช่นชมรมประมงหรืออะไรถ้าเขาขนเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยนะตอนนี้มีตำรวจน้ำเนี่ยออกมาแล้วเห็นไหมช่วยกันจับ
ค่ะ
อืม
ปลาคือแค่
อา
ให้ตำรวจเขาไปจับโจรไหมพี่จาน
เทคนิคธรรมดานี่ก็กำจัดได้หมดละหรือถ้า worst case
อืม
อืม
นะครับมองที่อเมริกานะฮะปลาหมอคางดำนี่อาละวาดที่ฟลอริดาที่อเมริกานะครับ
อ๋อค่ะเคยมี case study อยู่
แล้วก็มีปลาจีนที่เป็น alien species
อืม
ค่ะ
อาละวาดที่อเมริกา อันนั้นเต็มท้องทุ่งเลยเขาเอาไฟช็อตนะฮะ
อืม
ตู้มเดียวเนี่ยก็ลอยขึ้นเป็นแพเลย
จบ ครับอืม
นะครับแล้วก็ไม่มีสารเจือปนตกค้างในน้ำด้วยนะครับมันมีหลายวิธีอวนรุนอย่างเงี้ยทางกรมประมงใช้อยู่
อื ม อืม อือฮึๆ
ก็ได้มาเป็นแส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 นกิโลเลยนะครับ
ครับ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กบเนี่ยแกก็เสนอไซยาไนด์สงสัยแกดูข่าวคุณแอมกับ
เออ
เออ
เวียดนามมากไปนะฮะ
อืม
แกก็เลยโพสใน
ค่ะ
Facebook ก็เลยเป็นประเด็นนะครับ
ครับ
เป็นประเด็น
เออ
แต่ว่าจะเราไม่เห็นด้วยนะอันนี้จะเราไม่เห็นด้วย
เลยอะอาจารย์ ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นแนวคิดที่สุดโต่งไปหน่อยนะครับแล้วก็สังคมก็อึกอ่ะเพราะว่าไซยาไนด์ในบ้านเราตอนนี้มันมีปัญหาคือมันหาได้ง่าย
อือฮึ
ครับ
นะ
ค่ะ
เคสคดีคุณแอมอย่างน้อยนี่ก็เป็นคนตรวจ นะไปขึ้นศาลวันที่15เย็นวันที่ 15สู้กันจนถึง4
อ๋อค่ะ
ทุ่ม นะตอนกลางคืนวันที่15มีข่าวฆาตกรรมเวียดนาม
อา
อืม
นะฮะ
ใช่
ชาวเวียดนามวันที่16จากนั้นก็มาบอกว่าเอ๊ะศพเป็นสีชมพูน่าจะเป็นไซยาไนด์นะตอนนั้นทางโรงพยาบาลจุฬายังไม่เฉลย
อะฮะ
ครับ
แต่เราก็เฉลยใน
อือฮึ
Facebook ว่าน่าจะเป็นไซยาไนด์เพราะว่ากลไกไซยาไนด์มันจะไปจับ
ศพ
พอจับกับเลือดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดเขาเรียกว่า
ค่ะ
อืม
มันจะเกิดคาร์บอกซี่ ฮีโมโกลบินซึ่งจะมีสีแดงสด เวลาอยู่ในศพผู้เสียชีวิตมันก็จะออกเป็นมองเป็นผิวสีชมพู
อือฮึ อ๋อ
นะฮะนี่คือจุดเด่นของไซยาไนด์ซึ่งจะคล้ายๆกับคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เขาฆาตกรรมในรถยนต์นะครับ ที่เปิดรถถ้อยเสียแล้วก็นอนเสียชีวิตในรถอะประมาณนั้นแหละนะฮะ
อืม อือฮึค่ะ
ก็คือเลือดไม่มีออกซิเจนนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวที่สะเทือนใจแล้วก็ทุกคนกำลังตื่นตระหนกอะสดๆร้อนๆนะฮะพี่อภินันท์ก็มาเลยนะฮะ
ค่ะ มาเลย
จัดการกับปลาคางดำใช้ไซยาไนด์โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ
เออ <chuckles>
เป็นประเด็นนะฮะ
อาจารย์แต่ก็อาจารย์ก็บอกว่า
เออ
เราถ้ามันมีพื้นที่ที่จำกัดจริงๆเหมือนกับที่แกบอกว่า
พื้นที่ปิดอ่ะ
พื้นที่ปิดได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมคะ
ครับ
โอ้ยพื้นที่ปิดเนี่ยยิ่งดีเลยแหอวนแป๊บเดียวนะ
อาจารย์มันยังพอได้
เออง่ายกว่าเนอะ
เนาะ เนาะมันง่ายกว่าเนาะ
ทำไมต้องใช้ไซยาไนด์
อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยต่อให้เป็นพื้นที่ปิดเช่นทะเลสาบกว้างๆเนี่ยเราจะกั้นคนคือมันผลกระทบ คือมันเด็ดขาดมันฆ่าได้แต่ไม่สนผลกระทบไง
อืม
นะการตกค้างแล้วกว่ามันจะสลายตัวแล้วก็
เออ อาใช่ ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องอ่ะสมมติว่าเป็นทะเลสาบเป็นบึงใหญ่ๆฮะ
ครับ
บึงแห่งหนึ่งนะประมาณสักพันไร่อย่างเงี้ยเราจะไปรู้เหรอชาวบ้านหากบหาเขียดอยู่ทางโน้นอ่ะไม่รู้
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วมันก็ใช้เวลานานกว่ามันจะสลายตัวนะครับ
ค่ะ โอ้
ช่วงที่มันยังไม่สลายตัวก็ดูดซึมนะหรือชาวบ้านกระโดดลงเล่นน้ำไม่รู้เรื่องเนี่ย
เนาะ ค่ะ โอ้โฮ
โดนลูกหลง
อืม
นะมันได้ไม่คุ้มเสีย
เรียบร้อยเลยนะ
ใช่ฮะ
อืมมันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมหมู่นะ
แต่นี้ไม่ควร นะฮะไม่ควร ยิ่งออกมาจากนักวิชาการนี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม อืม แต่ตอนเนี้ยค่ะอาจารย์มองว่าแนวทางที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอไหมคะที่จะจัดการกับมันค่ะอาจารย์ เท่าที่ดู
มันคือตอนเนี้ย demand supply คือ supply มันเยอะหมายถึงว่ามันผลิตออกมาเยอะมากปลาหมอคางดำเนี่ย 22 วันก็ไข่แล้ว
อือฮึๆค่ะ
ตัวเมียไข่เสร็จปุ๊บตั้งท้องได้ต่อเลยไข่ออกมาตัวผู้อมไข่ไว้300-600ฟอง
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์การรอดของลูกปลา 99% นะฮะมันผลิตออกมาเยอะมากนะครับช่วงปี
ค่ะ
60 เราก็ทำอย่างนี้แหละรับซื้อนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยวิธีการก็
อือฮึ
ควบคุมแล้วก็กำจัด ควบคุมไม่ให้มันแพร่ระบาดนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็เสนอแนะเรื่องวิธีการทำหมันแต่ว่าการทดลองในแลบเนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่าไม่กล้าปล่อยลงสู่ระบบนิเวศกลัวจะมีปัญหาด้านอื่นเนี่ย
อา
อืม
นักวิทยาศาสตร์เขาก็ตื่นตระหนกเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็มีทางเดียวก็คือการควบคุมกำจัด นะฮะที่เขากำลังทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วแล้วอาจารย์น็อตคิดว่าอุตสาหกรรมใหญ่ควรต้องเข้ามาช่วยเช่นพวกทำน้ำปลาปลาร้า
อือฮึ อา
นะครับหรือทำปลาป่นอาหารสัตว์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่เหมือนตั๊กแตนพาทังก้านะที่ตอนนี้หายากมากเพราะมันมีอันเดียวไงแล้วมันอร่อยด้วยไง
อาๆๆค่ะใช่ๆๆ
นะฮะใส่ซอสแม็กกี้ใส่ พริกไทยหน่อยนี่ก็เรียบร้อยนะ
ใช่
ตั๊กแตนทอดนะฮะแต่ปลาเนี่ยมันมีตัวเลือกเยอะ นะเช่นครัวลุงลงอ่ะคุณจตุรงค์เขาไปทำขายนะ
ค่ะ
ฮะชูชีปลาเนื้ออ่อนก็แกขายจานละ400แต่ชูชีปลาหมอคางดำแกขายจานละ100แกบอกขายดีมาก
อืม อืม
อื
นะครับแต่ว่าเราจะกินกันตลอดเหรอเพราะว่า
ม
เราซื้อก็จานหนึ่ง100ใช่ไหมฮะได้ตัวหนึ่งแต่มันผลิตออกมาวันหนึ่งนะวันละ10
ครับ
ล้านตัว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางเดียวคืออุตสาหกรรมใหญ่ นะต้องหันหัวเรือมาเพราะว่า โปรตีนในเนื้อปลาหมอคางดำจากงานวิจัยนะครับที่
ค่ะ
แพร่ระบาดในฟิลิปปินส์ มีประมาณ 12 ถึง 15% ในเมืองไทยเนี่ย 15 ถึง 18% ซึ่งโปรตีนสูงมาก
อืม
อืม
ก็อาจจะพัฒนาเป็นพวกโปรตีน hydrolysate นะครับ ทำได้เยอะแยะเลยเรื่องอาหารเสริมเพราะนั้นอุตสาหกรรมใหญ่ๆต้องเข้ามา
อืม ค่ะ
ครับยักษ์ใหญ่บริษัทที่ถูกสงสัยว่าเป็นคนปล่อยปลาเนี่ยเขาก็ออกมาละ
อือฮึ
ทุ่มเงินมา30 ล้านซื้อ2 ล้านกิโลใช่ไหมฮะกิโลละ15
อืม
บาทเนี่ยถ้าหลายภาคส่วนออกมาช่วยกันมันก็จะช่วย
อือฮึ ช่วยกัน
เดี๋ยวก็หมด
ได้ครับ
อือฮึ
อาจารย์แล้วถ้าเราเอามุมดีๆของปลาหมอคางดำเนี่ยไปต่อยอดบ้างไม่ได้เลยเช่นการขยายพันธุ์อาจารย์บอกมันไวมากการ
ใช่ครับ
อืม
อยู่อย่างอึดในสิ่งแวดล้อมอะไรแบบเนี้ยที่เราเอาไปต่อขยายพันธุ์ กับปลาไทยเรา ในเชิงธุรกิจในอนาคต
คือตอนนี้มันผสม
อืมๆ
ไปไกลแล้วครับเพราะว่าตอนมา
อืม
อืม
ใหม่ๆ ที่บริษัทเขาอ้างว่าเขานำเข้ามา ได้รับอนุญาต 5,000 ตัวแต่เอามาเข้าจริง 2,000 ตัวนั่งเครื่องบินจากกาหน้ามา35
ค่ะ
ชั่วโมงลงเครื่องสุวรรณภูมิปลาน็อกนะฮะ
อือฮึ
อืม
ถึงเมืองไทยตกใจตายไปเหลืออยู่600ตัวนะอีกวันหนึ่งตายเหลืออีก400ตัวถัดมา1
อืม
สัปดาห์จนถึง3 สัปดาห์เหลืออยู่50ตัวเขาบอกเขาใส่ขวดโหลดองให้กับกรมประมงละ แต่ว่ามันก็ตอนที่เอามาเนี่ยสีมันเป็นปลาหมอคางดำที่มีสีนะครับเป็นสีเหมือนลุงกินน้ำอะฮะเป็นวาวาอย่าง
อืม อืม ครับ
อือฮึ
นั้นนะแต่ปัจจุบันปลาหมอคางดำที่เราเห็นเนี่ยมันคล้ายปลานิลมากเลย
อ๋อ นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิคะ
แต่ว่ามันมีเอกลักษณ์พิเศษคือมันมีคางสีดำ ก็พูดง่ายๆคือมันผสมแล้วครับ
อืม
อ๋อ
ผสมแล้วเพราะว่ามันอยู่ใน กลุ่ม family ใกล้ๆกับพวกปลานิลนะ
หมายความว่ามาผสมที่เมืองไทยแล้วใช่ไหมมากลายพันธุ์แล้วถูกไหมฮะ
ใช่มันกลายพันธุ์นะครับเพราะว่าการตรวจ
อืม
DNA ของกรมประมงเริ่มตรวจเป็นจริงเป็นจังช่วงที่มันแพร่หนักๆปี 60 ตอนนี้เริ่มมีDNA ในธนาคาร DNA ของกรมประมงแล้วจากปี 60 จนถึงปัจจุบันน่ะก็คือ ลำดับของ DNA นี่ใกล้กันมากเลยก็คือ
อืม
ค่ะ
วนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเราไม่สามารถโยงปี 60 ไปถึงปี 63 ที่มันหลุดออกมาไง เขานำเข้าน่ะปี
อือฮึ
53 ตัวทีฮะปี 53 นำเข้าวันที่
ค่ะ
22 ธันวาคม
อือฮึ
นะล็อตนั้นเนี่ยไม่ได้เก็บ DNA
อืม
ไม่งั้นก็จะรู้เลยว่าไอ้ที่มันอยู่ปัจจุบันในห้วยหนองคลองบึงของพวกเราเนี่ยมันก็มาจากล็อตนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อือฮึ
จากภาพทางกายภาพนะ มันเปลี่ยนไปแล้ว นะฮะแล้ว
อ๋อ
อือฮึ
ปกติไอ้ปลานิลหรือปลาหมอคางดำเนี่ยถ้ามันเอาเต็มที่นะมันจะต้องตัวใหญ่ๆเหมือนกับปลากระพงขาวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับมันตัวเล็กกว่า
เต็มจานอ่ะ
เออ
ฝ่ามือเราอีก
เออ
เห็นไหมฮะ แล้วมันออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครจะไปกินนะฮะปลาตัวเล็กๆเนี่ยจะเราก็ไม่ค่อยชอบนะเราชอบกินปลากระพงนึ่งมะนาว
เออ ชอบเนื้อไงอ๋อ
ตัวใหญ่ๆบนถาดใช่ไหมฮะ
อ๋อ เอออาจารย์ถามหน่อยสิ
อันนี้
มันเป็นไปได้ไหมที่อันนี้ต้องถามก่อนว่าถ้าเราถอด
ครับ
DNA ด้วยอาจารย์มีข้อมูลไหมว่าปลาหมอคางดำเป็นลูกผสมอะไรกับอะไรมาบ้างแล้วเนี่ยก่อนจะเป็นคางดำเฉยๆเนี่ยจากสีวาวๆที่มันหายไปเนี่ย
อืม
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
มันเป็นลูกผสมอะไรบ้างแล้วอาจารย์ปลาหมอคางดำเนี่ยจากที่มันตอนมันมาเนี่ยมันมีสีสันแต่มาอยู่เมืองไทยมันถูกเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นทรงแบบเนี้ยแล้วมี
ครับ ก็ผสมกับปลานิลบ้านเราเนี่ยแหละครับนะฮะที่เขา
อ่
อือฮึ
สันนิษฐานนะฮะเพราะว่า DNA มันใกล้ใกล้กันนะแต่ว่าก็ยังมีเขาโครงเหลือของปลาหมอคางดำที่จับได้เมื่อปี 60นะฮะ
า จะถามอาจารย์ต่อว่าชาวบ้านผสมกันเองได้ไหม
โอ้มันก็ อันนี้มันผสมตามธรรมชาติ
อ่า
นะครับแต่ว่าจุดประสงค์ของนักวิจัยตอนที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยเขาจะมาปรับปรุงพันธุ์ปลานิลให้มันแข็งแรง
อื ม
เพราะว่าไอ้ปลาหมอคางดำ alien species เนี่ยมันทนต่อ
สิ่งแวดล้อม
น้ำเค็มได้สูงนะครับคือเขามีปัญหาเวลาเขาเลี้ยง
อืม
พวกปลานิลในน้ำกร่อยหรืออะไรเงี้ย ช่วงที่น้ำทะเลมันหนุนหรืออะไรเงี้ยก็ปลาตายนะครับ
อ๋อ
เขาก็อยากจะทำให้มันทนสภาพความเค็มมากขึ้นอะไรเงี้ย
อื
นะฮะแต่ว่ายังไม่ทันได้ทำวิจัยเขาก็บอกว่ามันตายหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็หลุดรอดแถวแถว
ม
ไอ้นายี่สารน่ะตรงอัมพวาที่สมุทรสงครามนะครับก็เป็นจุดกำเนิดของปลาหมอคางดำครั้งแรกที่นั่นซึ่งมันก็อยู่ตรงสถานีวิจัยด้วยมันก็เป็นข้อสงสัยที่เขาสงสัยว่าเอ๊ะมันน่าจะมาจากตรงนั้นในส่วนของชาวบ้านทำเองได้ไหมก็มีทำได้นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ว่าการเก็บวิทยาศาสตร์เชิงลึกการดูเส้นทางของ
อืม อืม
DNA ที่มันเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเป็นนักวิชาการประมงอ่ะของกรมประมงอ่ะเขาจะเก็บว่า มันโอเคหรือยัง
อืม
นะครับส่วนที่มันเกิดขึ้นคือมันผสมตามธรรมชาติอ่ะมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยตอนนี้อยากจะเห็น action แรงๆดีๆจากรัฐบาลนะครับตอนนี้รออยู่นะฮะแล้วก็ความรับ
อืม
เอาเอา
ผิดชอบนะฮะซึ่งคณะ
อ่ะ
อืม
อนุกรรมาธิการแก้ไขปลาหมอคางดำเนี่ยเขาจะประชุมอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาอยู่
ค่ะ
อ๋อ
จะประชุมเรื่องกฎหมายนะฮะเรื่องข้อกฎหมาย
ค่ะ อือฮึ
นะฮะตอนนี้มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง2 2 3พรบเนี่ยนะที่อาจ
ครับ
ค่ะ
จะมีการฟ้องร้องบริษัทแห่งหนึ่งนะเพื่อเรียกค่าเสียหายมาชดเชยให้กับ
อือฮึ
ทางราชการแล้วก็ทางพี่น้องชาวประมงนะครับ
อ๋อ
นะฮะ
อืม
อาจารย์มันอยู่เมืองไทยมันกลายร่างเป็นคางดำเฉยๆสีหายไปมันร้ายแรงกับต้นกำเนิดมันไหม
ใหม่ที่จะน็อตไม่ได้ยินเลยเสียงเบาเบา
เออเหรอฮะสงสัยเป็นที่ตัวนู้นเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์นะ
อืม อืม เดี๋ยวนะ
เร่งไมค์อาจารย์
ครับ
อืม
ได้ยินไหมอาจารย์ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
โอเคโอเค
อาจารย์ถามอาจารย์ว่าพอจากมันมาจาก ทางต่างประเทศถูกไหมอาจารย์มันมีสีสันแวววาวสวยงามเหมือนปลาหมอจะเอามาพัฒนาพันธุ์พอมาอยู่เมืองไทยมันก็พัฒนาตัวมันเองและเรายังไม่ทันทำอะไรเลยในธรรมชาติมันหลุดไปมันก็ไปพัฒนา
อา
มันร้ายกว่าต้นกำเนิดมันไหมบรรพบุรุษมันอะที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยพอมันมาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ย
ตรงนี้อาจารย์น็อตไม่มีข้อมูลนะไม่มีข้อมูลแต่ว่า
อืม
ในต้นรู้แต่ข้อมูลทางวิชาการว่า มันอยู่กาหน้าเนี่ย มันก็ไม่ได้ทราบมันอยู่เมืองไทย
เออเหรอ
นะครับเพราะว่ากาหน้ามันก็จะมีระบบนิเวศอีกแบบที่คุมมันไว้มีทั้งปลาปิรันย่าที่กินมันเอง
อืม
อืม
มีระบบโหดๆมีตัวนาคมีอะไรเยอะแยะที่อุดมสมบูรณ์แต่พอมันมาอยู่เมืองไทยเหมือนมันแข็งแรงมากแล้วมันอยู่
เป็นขาใหญ่
อืม
อืม
ในแม่น้ำอ่อนแอเมืองไทยนะมันเลยซ่าพอซ่าปุ๊บมันเจอใครที่พอจะผสมได้มันก็ผสม
ค่ะ
เออ
ก็กลายไปเรื่อยๆ
ข้ามสปีชีส์ไปข้ามสายพันธุ์ไป
นะฮะ ใช่ใช่แล้วมันก็อยู่แบบสบายเลยแล้วก็อยู่ได้สามน้ำด้วยนะฮะน้ำจืดก็อยู่ได้น้ำกร่อยก็
อืม
อืม
อยู่ได้น้ำเค็มในระดับ
ค่ะ
3 ไมล์ทะเลก็อยู่ได้นะแล้วน้ำเสียมันก็อยู่ได้สี่น้ำด้วยนะฮะแต่ว่ามันชอบอยู่ตรงน้ำกร่อยมากที่สุดเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ด้วยแพลงก์ตอนด้วยอาหารแล้วปกติของปลาหมอคางดำเนี่ยมันชอบกินพืช
อืม ครับ
แต่ว่าที่เจอในบ้านเราเนี่ยมันกินซากสัตว์ด้วยนะฮะพูดง่ายๆคือกินเหมือนในปลาซักเกอร์นะครับ
อืมโอ้ สุดเลย โอ้
เพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยเวลาเขาผ่าท้องมาส่วนใหญ่เขาจะเจอพืชแต่หลังๆผ่าท้องมาเนี่ยมันเจอเนื้อด้วย
อืม
นะฮะมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว
เนาะ
นะครับว่าเอ๊ะปลานักล่าเนี่ยจะเอามันอยู่ไหม
น้องๆปริญญาอืมอืม
นะฮะ
อืม
อืมอาจารย์นี่เราถึงบอกว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาจุดเด่นของมันแต่ว่าเอามาทำในธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจปิดที่สามารถควบคุมได้ในฟาร์มปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาเพาะพันธุ์ทำอะไรไปผมว่ามันอย่างอาจารย์พูดอะโอ้โหมันอยู่ได้ตั้งสามน้ำมันออกลูกก็บ่อย ถูกไหมอาจารย์มันมีจุดแข็งเยอะมากนะ
ใช่ฮะ จุดเด่นตรงนี้เอามาทำเป็นธุรกิจได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันมีกฎหมายปี61นะกรมประมงเขาเสนอกระทรวงออกกฎว่าห้ามเลี้ยง
อืม
นะครับห้ามเคลื่อนย้ายในลักษณะตัวเป็นๆต้องตาย
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นห้ามเลี้ยงนี่ไม่ได้แล้วแต่ทีนี้มันมีในธรรมชาติไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองมุมกลับนะครับผมเห็นด้วยคือเอามาทำเป็นธุรกิจ เพราะมันผลิตออกมาเยอะไงแล้ว
อืม
อืม
ในนั้นน่ะโปรตีนทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โปรตีน 20% สูงกว่าฟิลิปปินส์สูงกว่าฟลอริดา
เออ อาหาร
ตอนนี้
อืม
ดี
เราเจอล่าสุดที่จังหวัดตราด
โอ้โหไปถึงตราดแล้วอะ
นะฮะปลาหมอคางดำตอนแรกบอกว่าเจอ16จังหวัดใช่ไหมฮะ
ครับ
ล่อมา17แล้วก็จังหวัดที่18สุดท้ายที่จังหวัดตราด
อืม
นะฮะทีเนี้ย ตราดมันติดอะไรติดกัมพูชานะฮะเดี๋ยวจะพักปลาหมอคางดำไปโผล่กัมพูชาทีนี้เป็นเรื่องละ
อือฮึ โอ้โฮ
มันไป
อืม
มันก็จะเป็นปัญหานะฮะกัมพูชา จะยั่วขึ้นมาฟ้องประเทศไทยโอ้โหเอาปลาหมอมาระบาดทำลายระบบนิเวศในประเทศฉันอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมีหลักฐานหรือเปล่าจะฟ้อง
มันเป็นเรื่องมันเป็นประเด็นนะครับ
<laughs> อาจารย์แหมจะฟ้องข้ามประเทศดิมีหลักฐานหรือเปล่าว่ามาจากไทย
ก็นั่นเลย
ในประเทศเรายัง
แต่ว่าก็โชคดีนะ
เออ
หากันไม่ได้เลย <chuckles>
ในไทยยังหาต้นตอของปลาหมอที่มายังไม่ได้เลยปะโถ อ่ะ
มันมีงานวิจัยครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับ
อืม
เขามีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร PNAS ด้านประมงนะเป็นวารสาร top five เลยนะครับก็ เขาบอกว่าไอ้เป็ดนกกินปลาอะไรเงี้ยมันกินปลาหมอคางดำตัวผู้ที่อมไข่ฮะแล้วมันก็บินข้ามจังหวัดไปนะครับที่
อือฮึ
ครับ
ฟิลิปปินส์บินที่ฟลอริดานะข้ามเขตไปแล้วมันก็ไปอึแล้วไข่มันก็ไปลงน้ำแล้วฟักออกมาเป็นตัวได้อีกเห็นไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาฟ้องประเทศไทยยากเพราะว่าเราบอกเนียนๆเลยเฮ้ยนกคาบไปไม่เกี่ยวกับฉันนะฮะ
เออ เออจริงอาจารย์จะเอาหลักฐานตรงไหน
อืม
จะไปจับนกตัวไหนมาสอบ นี่อาจารย์มีคุณผู้ฟังส่งคลิปมาจริงไหมเนี่ยผมกำลังดูว่า ปลาหมอคางดำเอาไส้ออกจากตัวจนหมดพุงขาวจ่อยเนี่ยปล่อยลงน้ำมันยังว่ายเลยอ่ะ
อุ๊ย
นี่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 
อันนี้ถ้าเราเห็นคลิปแล้วแต่เราก็ยังสงสัยอยู่นะ
อุ๊ย
เออ
เพราะว่ามัน
อืม
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
มันไม่แน่
อ่ะน้องกรณ์ดู
มันเหมือนกระสือบ้านเราไง
เออนั่นน่ะสิ
เออ
ไม่รู้นะเหลือแต่หัว
มันจะไม่ใช่ปลามันจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วนะเนี่ย
เออ
มันไม่มีไส้มันยังอยู่ได้เนี่ย โอ้เราต้องเรียนแบบแล้วล่ะ
คือไส้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันจะยาวกว่าลำตัวประมาณ 4 เท่านะพอไส้
อ่ะ
เออ
มันยาวเลยหิวตลอดไง
ค่ะ
นะฮะ
โอ้
อ๋อ
เอาไส้มันออกมันก็ไม่หิวแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
กินจุ
อาจารย์แล้วมัน
เออ
มันเลยกินจุ
อร่อยไหมมันอร่อยเหมือนปลานิลปลาหมอบ้านเราไหมปลาหมอบ้านเราเนี่ยอร่อยมากนะ
จะเคยกินแล้วครับไปออกรายการเนี่ยกินโชว์ประชาชนมาแล้วก็อร่อยนะถ้าเราปรุงดีๆแต่ว่าเนื้อมันจะเหนียวนิดหน่อยแต่ว่า
อืม
อะฮะ
กินได้
หนึบ
ส่วนครัวลุงลง
อืม
คาวไหมคะอาจารย์
อ่ะที่เคยวิดีโอคอลคุยกับแกนะแกก็บอกว่าขายดีนะอาจารย์เนี่ยที่ราชบุรีแกน่ะร้านอาหารแกขายหมดเลย
อา อาใช่ๆ
อืม
แล้วตอนนี้หายาก
เมื่อวาน เพชรบุรีอะน้องๆไปลงพื้นที่บอกว่าเริ่มจะไม่เจอเยอะเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าพอจับไปเยอะมันเริ่มเหมือนเบาบางอะค่ะอาจารย์
ครับ เห็นไหมล่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไซยาไนด์ของอาจารย์กบไม่ต้องใช้แล้วนะตอนนี้เริ่มหายากละ
ไม่ต้องชเนาะ <chuckles>
นี่คุณผู้ฟังบอกว่าเอาไปทอดกรอบให้กระดูกกรอบเคี้ยวได้ทั้งตัวเป็นอาหารโปรตีนแคลเซียมเป็นอาหารคนจนยอดเยี่ยมมากเลยเนี่ยบอก
อื
ใช่ใช่ใช่เห็น
แล้วมันมีจุดแข็งนะ
มๆ
ด้วยครับคือใครที่มีโรงงานน้ำปลาหรืออะไรเงี้ยนะบางคนก็ในโซเชียลบอกว่าโอ้ยอย่า
มันมีจุดแข็งหลายอย่าง
ปลาร้า
ให้หลุดไปอีสานนะทำปลาร้าเลยนะฮะ
อา
เออยิ่งแพร่พันธุ์ไวๆยิ่งดีประชากร
เออ
ใช่ๆอืม
ยิ่งเยอะๆอยู่ ได้กินกันให้ทัน
ก็นึกว่าเหมาะนะ
เออ
ใช่ใช่
เอาไปทำปลาร้าเนี่ย
ขอให้เกิดให้ทันคนกินเถอะปลาหมอน่ะ
เออ
อืม
มีคุณผู้ฟังถามอันนี้ผมก็อยากสงสัยปลาหมอสีตามตลาดนัดตัวละหลายพันเป็นกลุ่มเดียวกันไหม
อื
เพราะว่าตะกี้อาจารย์บอกว่ามันมา
ม
ก็กลุ่ม
จากกาหน้ามีสี
ใช่ฮะใช่ฮะก็มีกลุ่มเดียวก็มีอะไรนะรายันนะปลาหมอบัตเตอร์ที่เขาห้ามนะห้ามนำเข้า3ตัวก็มีคางดำนะครับ
อืม
ค่ะ
รายันแล้วก็บัตเตอร์ซึ่งก็จะมีสีแล้ว เจ้าบัตเตอร์เนี่ยก็ไปเจอในอะไรนะในเขื่อนอ่ะที่กาญจนบุรีอ่ะ
อะฮะ
เออ
โอ้โหไปกันใหญ่ละเห็นไหมฮะมากัน
อืม
อืม
นะครับ
หลายอย่างแล้วนะอืม
ซึ่ง ชาวบ้านหลายๆคนช่วงที่เจอใหม่ๆเขายังไม่รู้จักนะเขาก็นึกว่าเป็นปลานิลหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อาจารย์
แล้วทีนี้สีสันมันก็เริ่มหายไปนะมันเปลี่ยนไปเยอะ
อืม เออ
นะครับ
ก็ ก็เอาง่ายๆเหมือนคุณผู้ฟังถ้าเคยถ้ายุคบอยเนี่ยยุคอาจารย์ไม่รู้เคยไปเลี้ยงปลาสอดจำได้ไหมอาจารย์ปลาสอดอะที่เราเลี้ยงปลานกยูงจะมีปลาสอดอะปลาสวยงามอะจะมีสี
อืม อืม
ครับ
ตอนซื้อมาเนี่ยมันเป็นขาวเป็นส้มเป็นแดง สีดำสวยปลาสอดมีหลายสีสีดำจะแพงหน่อยแต่อยู่กับเราเนี่ยมันผสมกันไปผสมกันมากลายเป็นสีปลาหมอ
อื
เพราะว่า
ม
มันผสมกันดำไปขาวขาวไปแดงแทนที่จะสวยขึ้นกลายปลาคาร์ฟไม่ใช่เป็นปลาหมอเป็นสีปลาหมอหมดก็ต้องปล่อย
นั่นนะครับ
นั่นคือปลาสอดนั่นปลาสวยงาม
อืม
มันก็คงจะทรงเดียวกันตอนมามันก็แต่งตัวสวยมาจากบ้านแต่มาเจอสภาพอากาศเจอสปีชีส์ของ ปลาหมอไทยปลาไทยเข้าไป
ค่ะ
ครับ
โดนกลืน
ก็ยังงงเพราะว่าทาง บริษัทที่นำเข้าเขาบอกว่าเขาเอาเข้ามา2,000 ตัวแล้วรอดอยู่600เนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักตัวมันแค่ตัวละ1
อืม
กรัมตัวเล็กๆเอง นะฮะอันนี้คือครั้งแรกเมื่อเขาอนุญาตปี49แล้วก็นำเข้า
อ๋อ
ค่ะ
มาจริงๆปี53
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ปี 53ก็นำเข้ามาวันที่
ได้อาจารย์
อืม
อืม
22 ธันวาคมนะครับแต่ว่ายังไม่ทันทำวิจัยต้นปีเดือนมกราคม54เขาก็แจ้งยุติการทำวิจัยเลย
อืมอืม
อือ
นะครับ
อืมอืมอืม
ฮึ
หลังจากนั้นก็ประมาณกลางปีหรือปลายปี54ก็เจอการระบาดหนัก
โอ้
ที่อัมพวานะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โอ้นี่
แต่เห็นเขาส่งเอกสารมาทางกรรมาธิการเขาก็มีเอกสารครบอยู่นะแต่ว่าราชการเราหายทำหายหมดเลย <laughs> อะ
อืม คือเรื่องปลาหมออย่าให้เป็นประเด็นการเมือง
คือเอกสารใบนำเข้า
อืม
ค่ะ
เขาปี49เนี่ยเขาไม่ได้เอามาแสดง
อะฮะ
อืม
ปี53ก็ไม่ได้มาแสดงเพราะว่าการนำเข้าเนี่ยมันต้องขอใบอนุญาตทุกปีครับ
อะฮะค่ะ
เขาขอปี49เลยเขายังไม่เอาเข้าเขาก็เลยเอาเอกสารปี51มาให้ดู
อือฮึ
ทีนี้เอกสารปี51ไอ้ที่มุมล่างซ้ายจะมีลายเซ็นของนิติกร
อืม
นั่นน่ะสิคะ
นะฮะ ก็ชื่อเดียวกันกับท่านอธิบดีวันนี้แหละ
ค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นท่านอธิบดีจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้หรอกเพราะ
มันก็ไม่
ครับ
ท่านเห็นมาตั้งแต่ปี 51แล้วนะครับ
ได้นะคะ ค่ะ
อืมอืม
อะ